แฟนที่หุ่นดีอย่างฉันสวดทรงนี้
สวัสดีครับ
ลูกทุ่งแบบมาริกัน
ตอนนี้เราอยู่ในงาน
เปลี่ยนสไตล์ทุกวัน
วันเกิดพ่อกรุงศรีวิไลนะคร
ทำแฟชั่นและคิดทันสมัย
บ นี่คนในงาน
จมูกดูสันเป็นคมเส้นผมก็ทำให้ไหลกระเป๋าก็ของเขาได้กางเกงแล้วก็ยีนไว้จะเรียกกันใหญ่และคิดดูให้ดีคิดดูให้ดี
ตอนนี้อยู่ในเขาเรียกอะไรอำเภอสมุทรปราการครับผม
คิดดูให้
นี่เราอยู่ในงานนะครับ เป็นงานวันเกิดอายุครบ เท่าไหร่ไม่แน่ใจนะครับนี้
เราอยู่เป็นเพื่อนกันนะคะโอเค
น้องแอลนะครับ อันนี้น้องแอลกับแม่น้องแอลนะครับ ลูกสาวคนโตพ่อกรุงศรีวิไลครับ เอมมี่กำลัง
ถามจริงๆเธอมองฉันที่ไร มองที่ใจหรือว่ามองที่หน้าตาฉันอยากรู้ วันไหนฉันนมใหญ่ขึ้นมาเธอนั้นนาจะเรียกฉันว่าอะไร น้องอิฟเชอรี่น้องวายมีตั้งมากมายแต่ไม่ยอมเรียกกันหรือว่าน้องแอนน้องอันและน้องโบน้องฮันน้องฝันก็ยังดีเอมมี่มันชื่อเท่จะตายก็แล้วทำไมไม่เรียกกันล่ะนี่น้องแฟร์น้องฟิล์มน้องเฟิร์นเป็นอย่างบ่เอิญกันล่ะคะคุณพี่ เธอหรือจะมี
สวัสดีครับ 28 คนดูนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในงาน
ที่หุ่นดีอย่างฉัน
วันเกิดพ่อ
สวดทรงนี้
กรุงศรีวิไลนะครับ
ลูกทุ่งแบบมาริกัน เปลี่ยนสไตล์ทุกวัน
พ่อกรุงศรีวิไลก็จะคือแบบว่าเป็นพ่อน้องแอลครับน้องแอลจะเป็นน้องรักของมี่ครับที่รู้จักกันมาแบบ
ทำแฟชั่นและคิดทันสมัย ดูสันเป็นคมเส้นผมก็ทำให้ไหล
20 ปีครับ ทุกปีนะครับมี่เขาก็จะ
กระเป๋าก็ของก็ได้
มา
กางเกงแล้วก็ยีนไว้จะเรียกกันใหญ่และคิดดูให้ดีคิดดูให้ดี
งานวันเกิดนะครับ
คิดดูให้ดี เขาให้คนละกี่เพลงคะเนี่ย อะไรนะ เต็มที่เลยเหรอ อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ นักร้องเยอะมากเลยอ่ะไว้เราค่อยสนุกกันตอนดึกไหมให้พี่ๆเขาก่อนดีไหม อะไรนะคะ
ตอนนี้นะครับเราอยู่ในงานวันเกิดพ่อกรุงศรีวิไลนะครับที่จังหวัดสมุทรปราการนะครับ
ใครคะต่อไปใครนะคะ
นี่ครับ ตอนนี้
อาเหลียว
มาช้าครับ เพราะว่าติดภารกิจงานครับผม
มาเลยค่ะเชิญเลยค่ะ ถ้าไม่ขึ้นหนูจะร้องต่อเลยนะคะ
มาถึงตอน 3 ทุ่มนะครับผม สวัสดีครับพี่ๆ19 คนดูนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในงานวันเกิดพ่อกรุงศรีวิไลนะครับ ตอนนี้เรามาตอน3 ทุ่มครับ งานเริ่มตั้งแต่ทุ่มหนึ่งครับผม
สวัสดีค่ะ อะไรอ่ะไลฟ์สดเหรอ
YouTube
ไอ้ยา มีคนดูไหม
<laughs>
มีคนดูแล้ว19 คน
19 คน <laughs>
กินข้าวก่อน
คุยหน่อยเลยไปเลยนาทีหนึ่ง
สวัสดีค่ะ
อ๋อเซลฟี่เหรอถ่ายรูปพี่เหรอ น้องเดี๋ยวถ่ายรูปให้หน่อยได้ไหมจ๊ะ
สวัสดีค่ะคือทอดเด้อ วันนี้มางานพ่อกรุงศรีวิไลนะคะ มีตะเกียบบอ
นี่ไง
ของเราเหรอ หิวน้ำอยากกินโค้ก
ใช่
สวัสดีครับเอมมี่ FC อุงอิง สวัสดีค่ะ นี่ลูกสาวน้องรักนะคะ น้องแอลนะคะ ลูกสาวพ่อกรุงศรีวิไลนะคะ อ๋อ มีหน้าล่ะ วันนี้เขาไลฟ์สดให้ชมฟรี สาวน้อย มอมี่หยังบ้าบอกว่าคือถอดเด้อ เดี๋ยวขออนุญาตกินข้าวก่อนนะคะ จุ๊บจุ๊บ พ่อ
สวัสดีนะครับ
บายบาย